ไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากันด้วยเหตุน,นี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาระบัณฑิตสูตรอุปริปปนาตมัชฌิมนิกายไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ตอนกลางๆหาได้ง่ายพาระบัณฑิตสูตรขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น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 ,ปนสตั๊กเจอรเป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มี ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลมมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้รอยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามขึ้นจะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ภิษุททั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมากแล้วุูธได้เจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิษุทั้งหลายในวัฏฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นั้นนะยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูบวงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทาเข้นก่อเวรสร้างกรรมทาบาปด้วยกายวาจาใจเขาเป็นคนผ่านผ่านไม่ได้แปลว่านักเลงนะพาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนตการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญากรร็เลยรวมเรียกว่าอันธะานภ,ภาษาบาลีนั่นน่ะอันธะา,า,านะนั่นน่ะ พวกเราก็เข้าใจวันนักเรงไปหาไอชาวบ้านไปหาผานชาวเมืองคนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหนา้าไม่มีตายแล้วก็แลว้วอีเมลคอยไปเห็นเขียนจดหมายมาจะกเทือกสรน,นั่นสรุปได้ว่าอันธพานคนโง่แล้วก็อ่อนเอทางสติปัญญามืดมนอ,อันาพานเหล่านั้นเกิดมาแลว้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามตายแล้วไปตกนรกส่วนบัณฑิตเขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเก็บหอมรอมริบร้อยรวมเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรมมีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมทานสิน้นอบรมจิตตนเองเมื่อเขาแต่กายทำลายขันแล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมามาเกิดเป็นมนุษย์ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงคติของคนพานกับบัณฑิตจ้ไม่เหมือนกันในหมู่คนพานไม่ประพฤติธรรมไม่รู้จักบุญไม่รู้จักกุศล นะเหตุอัติปุญญกิริยากุศลกิริยานะเหตุอัติสมจริยากุศลจริยาธรรมจริยาเขาจะไม่รู้จักประพฤติธรรมในหมู่คนพานไม่รู้จักประพฤติให้สงบตรงนี้เป็นพ่อยคําเฉพาะสมจริยานั้นถ้าจะแปลให้ชัดก,ก็แปลว่านั่งให้สงบฝึกตนให้สงบสมัแปลว่าสม่ําเสมอ จริยาก็คือการกระทําให้สม่ําเสมอให้จิตกับกายนี่เสมอกันปกติอย่างที่เราตื่นมาตั้งแต่ตีสองนั่นมาทําสมัจริยากายรำงับจิตสงบในหมู่คนผ่านไม่มีการประพฤติทธรรมไม่มีการประพฤติให้สงบไม่รู้จักการทําบุญทากุศล อัญญมัญญะขาธิกาวัตติภูพลมเลกามีแต่กินซึ่งกันและกันเบียดเบียนข่มเห็นเหงผู้มีกำลังน้อยกว่าคนพาลฉลาดเพื่อจะกินคนจนที่โง่กว่าคนฉลาดกินคนโง่คนรวยกินคนจนคนแ้มแข็งกินคนอ่อนแอเอาเปรียบกันเบียดเบียนกันแต่ถ้าเขาประพฤติรำประพฤติตนให้สงบ คนรวยเป็นที่พึ่งให้แก่คนจนคนฉลาดเป็นที่พึ่งเป็นพี่เลี้ยงให้แก่คนโง,ง่ที่นี้ที่สุดทั้งหลายคนผ่านนั้นแหละที่เกิดมาทําบาปด้วยกายวาจาใจตายไปแล้วตกนรกพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ เยเตสตาตินะภักขาเยเตสตาคูถภพักขาเยเตสตาอุทกสมิงอันโทสมิงอสูจิสมิงชียันติมียันติชายันติขออภัยจะไม่ขอพูดภาษาบาลีมันพลุงพลังพิสุทั้งหลายมีเหล่าสัตว์ที่เกิดมากินหญ้ากินมูดคูดอุจจาระเกิดมาในที่มืดแก่ตายในที่มืดเหมือนไส้เดือนเหมือน จริงกืออะไรต่างๆเหมือนยุงอยู่ในห้องส้วมเกิดมาในที่สกปรกเกิดมาในของเน่าแก่เจ็บตายไปในของเน่าเกิดในน้ำอุทกสมินเกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำที่แท้สัตว์เหล่านั้นก็คือคนผ่านคนโง่นี้เอง เขาเกิดเป็นมนุษย์แล้วประมาทไม่รู้จักประพฤติธรรมไม่รู้จักทำบุญทำกุศลสร้างแต่กรรมบาปหยาบชาติพ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นสัตว์กินหญ้าสัตว์กินมูดขูดอุจจาระมาเกิดเป็นสัตว์ในที่มืดในานา้ำในของเน่าพิษสูตรตั้งหลายขันเขากรรมของเขาเบาบางพ้นจากเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นคนพิกลพิการกายวิปริตจิตวิปลาสหูหนวกตาบอดง่อยเปรีย้ยเสียขาเห็นไหมละตาหว่างไปไหนหนอหนี่แต่ก่อนว่าจะมาบวชอาตมาจูงมาไปกินข้าววันนั้นคนไปถ่ายรูปเห็นอาตมาจูงตาบอดตาบอดที่มาอาศัยอยู่อาตมาเนี่ยเยอะปีก่อนนั้นไปทําบ้านให้ไปต่อน้ําประปาให้ ลูกไข่เมียป่วยมหาซื้อดนตรีอิเล็กโทรนให้เพราะพระพุทธเจ้าสอนยามใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกเธออย่าไปรังเกียจจงสรุปลงได้ในวัฏสงสารเพราะกรรมเป็นเหตุเราเองก็เคยตาบอดหูหนวกเช่นนั้นมาบ้างแล้วจงสงสารเขาอาตมาก็สงสารถ้ามาบอกว่าพ้นจากสัตว์แล้วกรรมยังมีอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตาบอดหูหนวก ถามว่าไปอยู่สัยมานในก่อนสมัยไปอยู่กรุงเทพสิบเก้าปีไปอยู่ที่ปากเก็ดนี่เกปีอาตมาถามว่าเห็นไหมล่ะปากเก็ตบอกพราสันอยู่ปากเกตเก้าปีไม่เคยเห็นปากเก็ตอยู่กรุงเทพทั้งหมดสิบเก้าปีไม่เคยเห็นกรุงเทพอาตมาถามว่าเจ้าเสือบัละว่ากกรุงเทพมีมีตัวผมอยู่สิบแปดสิบเก้าปีผลระสัน นั้นยังเป็นความเข้าใจถูกของตาบอดแม้เขาไม่เห็นกรุงเทพเขาก็เชื่อว่ากรุงเทพมีแต่คนตาดีไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากันกับตาบอดอยู่กรุงเทพไม่เห็นกรุงเทพแต่เชื่อว่ากรุงเทพมีอาตมาถามตาบอดว่าฝันไหม,ไมกลางคืนนอนหลับๆฝันคือกันวะสน เห็นหงบวชฝันบ่บวนมืดคือเก,กา่าบอ้มันอาภาัพปันนี่ตัวฝันกับมืดบอกเห็นหงเลยแล้วยังมีหน้ามาถามเราคืนอีกนะตาดีฝันเห็นหงอยู่บ่ขับย่ำกลางคืนบวนไม่ก็เห็นหงเพได้สายไฟให้ได้รอย่ำฝันกลางคืนกระดาษโอ้ยสวรรค์ดิบผันย่งวาแตกเข้าไปเอกอาตมาถามตาบอดว่าถ้าสมมติว่าตายไปเนี่ย อยากจะเกิดมาไหมจะเกิดดูคันตาดีว่าฉันคันเกิดได้ตาดีตายในแม่มือเล้งเนี่เกิดมืออื่นวาฉันเอาอยัางสี่ดีบอกเกิดมาชาติหน่ารวยเป็นมหาเศรษฐีไม่ทุกข์ไม่ยากมีคนป้อนมีคนสวยเหมือนนางฟ้าเนี่เป็นเมียเป็นพันคนป้อนหามไปแต่ตาบอดเหมือนเก่าเอาไมมโบออกวาฉัน ส้าทุทรอนตายสัมทรงเวนย่าให้ผู้ขาเกิดไม่อีกเด้อขันมันสิบอดวะเอาอยู่บล่ะทแนหานน่งสลากอยู่นี่หายอยากรวยแน่เอาแหลกบอกกับตาบอดยกเมื่อบวงลลกอืมผมมีบุตรเอาดินั่นแหละพระพุทธเจ้าวักกรรมของคนผ่านพ้นจากสัตว์แล้วมาเกิดเป็นคนตาบอดไม่มีโอกาสทำกุณนามความดีมาทำบาปท,ทีนี้ เมื่อพ้นจากตาบอดจากการวิปลิตชีวิปลาดแล้วมีอินทรีย์ครบถ้วนก็มาเกิดเป็นคนจนเป็นคนยากไร้ขาดแทนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานปหาหนะเขาเกิดมาเป็นคนยากจนเพราะกรรมบาปกรรมชั่วเมื่อเป็นคนจนแล้ววนไปสู่กรรมอัลาม,มกเวียนไปตกนรก อีกอย่างเก่าปาเปนะปาปังสังสันธมานามมาภพลาเขาเอาบาปเก่านี้แหละไปต่อเอาบาปใหม่เหมือนเราเอานกไปต่อนกเอาไก่ไปต่อไก่อยากได้นกเขาก็เอานกเขาไปต่อเอาเขาจะเอานกคุมบอกไปต่อนกเขาโมม่าได้ไปอืดตุ้ไต่เชยอยากได้บาปก็เอาบาปไปต่อบาป พวกเราเตื่นมาตีหนึ่งตีสองนั่งสมาธินี่เราเอาบุญมาต่อบุญตาเราก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวงแในมีโอกาสเชื่อฟังพระธรรมฟังพระตันไตรายมาฝึกมาฝนมาให้ทานรักษาสินนี่เรียกว่าปุญเยะปุญยังสังสันธมานาสืบต่อบุญเก่าด้วยบุญใหม่ยิ่งได้บุญมาก เอาดีต่อดีเอาบุญต่อบุญเอาบาปต่อบาปเอาชั่วต่อชั่วพวกเราก็เดียวนี้กําลังมาต่อเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่แต่มีอีกพวกหนึ่งพวกเราตื่นมานั่งสมาธิอยู่ในพ่นลเสียงมันยิงปืนอยู่ผนตั้มแนมกันคืนยิงบางเราตื่นมาตีสองมันตื่นตีหนึ่งตื่นเอาโคมติดหน้าผากไปหาเอาบาปเก่าต่อบาปใหม่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขทําบาปคือความจน ท่านจึงบอกว่าเขาเกิดมาเป็นคนยากจนวนไปสู่กรรมอัลลามกฟังให้ดีนะวนไปสู่กรรมอัลามกเวียนไปตกนรกน่ยจนกระเพาะกรรมบาปต่อเอาความจนอันเป็นผลบาปเก่านี่แหละวนไปสู่กรรมอัลามกคือไปทําชั่วยังไม่พออีกเมื่อทําชั่วแล้วเวียนทีนี้เวียนไปตกนรกอีก ปาเปนะปาปังสังสันธมานาเขาเอาบาปเก่าเนี่ยไปต่อ,อาบาปใหม่เฮ้ยสิไปนั่งสมาธินำพวกเขาสับลาบเนี่ยมันสิได้กินหยั่งประสนข้าจะไปวัดไปว่ปาตายพอดี่อยมันถูกมันหย่างประสนตื่นเด็กไปเดิกตื่นเศร้าไปเศร้าอ,อาจจะมาอยู่วัดนอกนั่งรถมาสวนผีพนขี่จักรยานในบานนี่สบาย แล้วพ่ายน่วงทั้งท่ายลดนในไซเบ็ดเอาซับน้ำยังเอาแห้ออกไซของอีกขางนี้อีกพ่ายปืนอีกทั้งนี้ถือผเนียดปอนกเขาอีกฮ้อว่าเครื่องมือทำบาปนี่มีครบเลยต่อนกใส่เบ็ดไปดักหมูแต่พ่นสิรุ่ยบาปปกแก่กันกันดูนั่งคราว่า ที่เกิดมายากจนนั้นก็เพราะบาปเก่าอยู่แล้วแทนที่จะขวนขวายหาสิ่งที่ดีที่งามก็เอาบาปนั่นแหละมาเป็นเงื่อนไขไปต่อเอาบาปใหม่อีกฉันจนฉันทําอย่างนี้ไม่ได้ดอกฉันจะต้องรีบไปหาอยู่หากินวันไหนข่าได้เยอะดีใจจะได้ขายข่าวันศิลวันพระยิ่งดีคนซื้อไปทำบุญบลวาไปอย่าได้ผเที ทีนี้ดูก่อนพิสุจธ์ทั้งหลายเมื่อคนผ่านเกิดมายากจนพ้นนรกพ้นตาบ่อแลว้วเขาก็มาทำอันลามกเวียนไปตกนรกใหม่อีกส่วนบัณฑิตเกิดมาเชื่อฟังสัตบุรุษเชื่อฟังพระอริยเจ้ากระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจเว้นจากบาปจากกร เมื่อเขาแตกกายทำลายขันเขาไปเกิดบนสวรรค์เมื่อหมดบุญจากสวรรค์บุญเขาเหลือน้อยปุญยัคคโยโหติบุญนั้นสิ้นไปจากสวรรค์เขาลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ในตระกูลสูงมีข้าวน้ำโพชนะอาหารยานพาหนะหน้าตาผิวพรรณแจ่มใสรุ่งเรืองด้วยยศด,ด้วยเกียร์ ก็เอาสิ่งที่เขามีนั้นไปให้ทานหาโอกาสสมาทานรักษาสินเหมือนท่านในอำเภอนะี่ยเห็นไหมท่านเป็นตัวอย่างอย่างดีเลยนิวจากมาเกิดเป็นคนก็มาได้เป็นใหญ่เป็นเป็น,ปนที่เรียกว,ว่าเศธษฐสัมมตโตได้ถูกสมมุติเป็นหัวหน้าของอำเภอไม่่าสัตว์นั้นนะ่ะเขา สูบน้องสามขาขายทุกปีเขาพากันจมอยู่หลอกบ,าอบ้านโว้ยบ่อะไสสแตกยังล้วาทันโทรแล้วเอาวิทยุไปหากันพวกทหารคนไปเฝ้า,ฝาน้องปานะ่าในอำเภอบอกให้สูบน้ำออกหลอกน้องเอาไว้ตรงกลางนะเอาปลาไว้แพพันเอาหม้อมานําเดอ้อฝนบอกฝนโทรศัพท์ไปหากันฝนวิทยุไปหากันเอาหม้อมาด้วยเอาถ้วยมาด้วยเอาน้ําปลาหนะ้าปลาัวใหญ่ ท่านในอำเภอได้ยินหมุนวิทยุขึ้นหม้มอก็ไม่ต้องเอาไปถ้วยก็ไม่ต้องเอาไปหิวแล้วมากินที่บ้านเอาอีกแล้วกูบ่ได้แตดงยังแล้วพระว่าชุ่มหนังมันก็เลยพลอยมีสุขโดยท่านผู้นี้แม้จะอาหารเนื้อก็ยังไม่กินเพื่อสุขภาพของท่านจิตใจของท่านเลยสบายนี่มาจาศินหนังสมาธิตีหนึ่งตีสองพร้อมกับเรากับพระกับเจ้าตลอดเป็นอย่ย เนี่ยเมื่อบัณฑิตนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อยู่ในตระกูลสูงรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้มั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหานะเพราะเหตุแห่งบุญที่เขากระทำแล้วเขาก็ขวนขวายกระทำบุญด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลปฏิบัติชอบต่อมารดาบิดาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อฟื้อสมณพาพ ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาปุญเนะปุญ่ังสังสันธมานามหัภาราเอาบุญเก่าที่มีนี้มาต่อเอาบุญใหม่ยิ่งได้บุญมากอีกแต่กายทำลายขันไปสูงขึ้นไปอีกอโทคามีวิเศสคามีวิญญาณเขาไปพิเศษวิญญาณเขาไปสูงนี้คือบัณฑิตผิดก,กันกับคนผ่าน พวกเรามาวันนี้เอาบุญมาต่อบุญคนอื่นเขาเอาบาปมาต่อบาป